และนี่เป็นครั้งแรกที่ได้เล่นซีรีส์ 50 วัน ปกติคนอื่นเขาจะเล่น 100 วัน ส่วนผมไม่ไหวขอทีละ 50 วันก่อน ถ้ามีคนชอบเยอะก็อาจจะเป็น100 วันก็ได้นะ เปิดฉากวันแรกระหว่างที่ผมรอนางงามสองท่านก็ได้กินขนมรอ และนางงามเหล่านั้นก็เพื่อนของผมเอง พอนางงามคนแรกเข้ามาได้สรุปว่าระยะทางระหว่างรักของเรามันไกลเกินเอื้อม ระหว่างรออีกคนก็ได้ไปค้นหาของตามบ้าน ผมได้เข้าไปสถานที่ที่หนึ่งและเจอลุงน่าจะมีประสบการณ์พอตัวกับการเอาชีวิตรอด เขาได้จ้างเราให้ทำอะไรเล็กๆน้อยๆ ถ้าทำสำเร็จก็เอารางวัลไปเลย แล้วคนอย่างผมเหรอ <laughs> เอาครับ พอมาถึงสถานที่ที่ลุงบอก ผมก็ตกใจเอาเรื่อง และก็คิดในใจว่าก่อนที่ทุกคนจะกลายเป็นซอมบี้ ใครทะลึ่งปาระเบิดเข้าบ้านเพื่อหวังจะดูคนอาบน้ำกันว่า แต่มันก็แค่คิดในใจ พอเข้าไปในบ้านผมถึงกับร้องทันที
แล็กซัส
แต่ภารกิจที่ลุงให้มาคือการเคลียร์บ้านหลังนี้ให้เสร็จอย่างเรียบร้อย ผมคิดว่าลุงคิดถูกที่เลือกผม จัดมา พอเราทำ Big Cleaning Day เสร็จก็กลับมาหาลุง สิ่งที่ลุงตอบแทนก็คือระเบิดนานาชนิด ซึ่งมันดีมาก เราจะเอาไปโยนใส่เพื่อน เอ้ย โยนใส่ซอมบี้ โทษโทษโทษ อีกไม่นานแต่จริงๆนาน นางงามคนที่สองก็ปรากฏตัวขึ้น สรุปว่าทางรักของเรามันบรรจบพบกัน แต่ไม่ใช่คู่แท้แต่ก็เอาไปก่อน ผมหิวน้ำมาก ผมได้เจอน้ำในกล่อง ซึ่งน้ำในกล่องนั้นคือเบียร์ ก็เมาๆไปครับนางงามคนที่หนึ่งได้ประสบอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันคือการได้ลงไปคุยกับดิน และไปคุยกับมดตลอดเต็มเต็ม1วัน เน็ตไม่ค่อยดีอะนะ กลับมาต่อกับปัจจุบันที่เธอยังไม่ลืมอดีตของเราเคยทำกรรมอะไรไว้จำไม่ได้ ผมโดนตบจนตายเลยเอาง่ายๆ ถ้าผมตายเป็นครั้งที่สองผมอยากให้ทุกคนเรียกผมว่ากากจังหมาน้อย ผมรู้สึกว่าเราได้ของมามากพอที่จะสร้างบ้านกันได้แล้ว การปลูกบ้านของเราจึงเริ่มขึ้น ตามจริงกะจะสร้างไกลๆแต่ขี้เกียจต้องวิ่งไปหาลุงแล้วก็วิ่งกลับบ้านอะนะ ระหว่างที่ผมกำลังตัดไม้นางงามคนที่หนึ่งที่เจอปัญหาก็มาถึงที่หมายสักที เดี๋ยวผมใส่ช่องติดตามเอาไว้เพื่อให้ไปช่วยซับกันหน่อยนะครับสำหรับวันที่ 2 ก็ไม่มีอะไรนอกจากออกแบบบ้านและก็สร้างบ้านอย่างเดียวครับ ผมได้รับภารกิจมาให้กำจัดซอมบี้รักโลก และก็แน่นอนครับ skill พระเอกล่อตายแบบใกล้ตายเลยครับ ผมได้ใช้เวลาที่เหลือของวันนี้โดยการสร้างบ้านยาวไปเลยครับ ก่อนที่เราจะหนีเที่ยวแต่วันนี้มี airdrop ครับ แต่ของที่ได้ก็คือของเริ่มต้นธรรมดา ไม่อยากเสียเวลาผมเลยหาบ้านหลังนึง แต่ขอบอกเลยว่าบ้านนี้สุดจริง มันมีทั้งชั้นใต้ดินและก็ซอมบี้เยอะมาก ในความอยากรู้อยากเห็นผมได้ ตามภาพเลยครับ ผมได้เรียนรู้ skill ว่าเราควรจะ up อะไรบ้าง ขอไปธุระแป๊บหนึ่งฝากนางงามไปฟาร์มแทนก่อนละกัน พอผมกลับมาจากความรักที่ยากจะลืม แต่มันเป็น Blood Moon แย่ละครับ ในระหว่างที่ผมกำลังหาของที่ต้องใช้ ก็มีแขกที่ลงแดงพังข้าวของเข้ามาทำร้ายผม แต่ skill พระเอกอ่ะมันมักจะมาช่วงเวลาแบบนี้แหละครับ เฮ้ย ใครที่อยู่ข้างบนช่วยกูด้วย จากพ่อหนุ่มสุดฉลาดสู่ไอ้โง่ๆตัวหนึ่งที่ใช้บันไดไม่เป็นพอมารู้ตัวอีกที อ้าวทำไมมันขึ้นอีกทางวะเนี่ย พอจบจาก Blood Moon ก็ได้กลับมาซ่อมบ้านจากการพังโดยพวกผีไม่มีหัว เมื่อผมเปิดกล่องก็รู้ได้เลยว่าบ้านเราขาดแคลนเรื่องอาหารมากที่สุด เราต่างต้องแยกย้ายกันไปเพื่อไปเติบโตกันข้างหน้า ก็แค่แยกกันไปหาอาหารนะพอกลับจากการหาอาหารผมได้ภารกิจจากลุงว่าให้เราไปสถานที่ที่หนึ่งและเปิดเครื่องปั่นไฟซะผมกับสหายมิตรแท้ที่อยากจะฆ่ากันเองก็กำจัดเสร็จทุกอย่างแต่เราก็ต้องแยกทางกันจริงๆมันเหมือนกับ feel บอกเลิกกันเลยแล้วก็กลับมาใหม่ไอเราก็พูดไปเรื่อยผมได้ถามลุงว่าวันนี้มีอะไรให้ทำไหมแต่ลุงเหมือนเมนมาได้ให้แต่ภารกิจที่ทำได้แต่ตอนกลางคืนถัดไปอีกนานแต่แป๊บเดียวผมได้เจอจักรยานสุดเจ๋งจอดอยู่กลางถนน แม่สอนมาอยากได้อะไรเก็บเงินซื้อเองแต่ของมันวางอยู่เฉยๆเอามาก่อนเดี๋ยวรอมันพังค่อยซื้อเจ้าของจักรยานดูเหมือนไม่พอใจเลยและช่วงเวลาต่อไปนี้คือการหาของอย่างเดียวเลยครับผ่านไปไวเหมือนตัดคลิปผมได้ไปมันๆที่สุสานและต้องบอกเลยของเยอะพอกลับมาบ้านรู้สึกว่าไม่ค่อยดีเลยพอเราเห็นกล่องตัวเองรกแบบสุดๆผมกับนางงามก็ตกลงกันว่าจะจัดของให้เข้าที่กันต้องบอกเลยว่านานสุดๆเลยของมันเยอะผมได้มาแวะเที่ยวที่ที่ไม่รู้จักเขาได้จับมือผมและบอกผมไม่เที่ยวแล้วแวะเยี่ยวก็ดีเหมือนจะเป็นลมอยู่ๆผมก็ทรุดตัวลงขาเกือบหักหมายถึงบ้านพังนะหลังจากแวะเที่ยวเสร็จก็สบายตัวเลยพอมาหาลุงลุงก็ให้ค่าตอบแทนเป็น AK กับยารักษาโรคก่อนที่ผมจะเลือกผมก็คิดว่าถ้ามีคนติดเชื้อจะทำยังไงผมเลือก AK เลยติดเชื้อมึงโดนกูยิงแน่แต่ความโชคดีก็มาถึงลุงใจดีวันนี้เมนไม่มาลุงให้โต๊ะคราฟของสุดยอดเลยครับผมได้ออกมาทำภารกิจที่ได้รับมันมืดโว้ยมันคือภารกิจสุดพิเศษเลยนะผมได้เจอพี่สาวสุดสวยผมก็เลยเข้าทักหาเขาเห็นหน้าผมก็เลยวิ่งหนีผมมองดีๆเอ้านั่นมันผีนี่หว่าไม่น่าพูดเลยอายจังผมได้รับภารกิจจากพี่สาวเขาให้ผมไปถ้ำที่ใกล้ๆเมืองตอนแรกผมมองดูแล้วผมนึกว่ามันหลอกผมมันหลอกข้าปะเนี่ยโอ้โหมีระเบิดด้วยเหรอเนี่ยพอผมทำภารกิจเสร็จสิ้นแต่ไม่เสร็จดีได้มี airdrop ตกลงมาแต่ของกูเต็มเว้ยกลับมาถึงบ้านก็ไม่มีอะไรเลยครับจัดของยาวๆเลยกว่าจะจัดเสร็จผมก็ง่วงไปหลายตื่นเลยครับผมรู้สึกอยากทำสกายวอล์กถ้าเรียกแบบง่ายๆก็ทางเดินไปที่สูงนะเอาเฮ้ยมีรถด้วยเหรอผมกับมิตรสหายตายแล้วลืมก็ได้มาที่ที่ผมเคยมาก่อนหน้านี้แต่บอกเลยของได้มากกว่าเดิมอีกก่อนที่นางงามคนที่หนึ่งจะไปธุระขอสร้างบ้านอะไรให้เสร็จก่อนแล้วกันเพราะว่าวันนี้มันคือ Blood Moon ผมได้ขึ้นไปบนบ้านที่เคยโง่เมื่อก่อนหน้านี้แต่ต้องบอกเลยยิ่งนานวันซอมบี้ยิ่งฉลาดเอาเฮ้ยมันขึ้นมาเองวะเนี่ยอ๋อตรงนี้นี่เองคั่นเวลาโฆษณาและสำหรับใครที่หมดไฟผมขอแนะนำวิธีจากการหนีหมดไฟเลยครับและสำหรับใครที่ชอบไดโนเสาร์แนะนำเลยจบการโฆษณา บูมหลังจากจบศึกผมได้ไปหาภารกิจทำเพื่อจะได้ไม่ว่างผมได้มาเจอซอมบี้แปลกๆใต้บ้านที่ผมทำภารกิจสีเขียวเท่ดีนะและหลายวันเลยครับที่ผมเอาแต่ฟาร์มของถ้าลืมอะไรสำคัญก็ขอโทษนะครับผมได้เริ่ม craft มอเตอร์ไซค์คันแรกของผมและก็รีบไปทำภารกิจไกลๆทันทีก็ยืนรอไปเลยดีครับเพราะมันทำได้ตอน4 ทุ่มมาสิมาสิเก่งเหรอหลังจากเสร็จสิ้นผมได้สร้างบ้านทิ้งไว้อีกที่ตรงที่รับภารกิจเลยเพราะบอกเลยตรงนี้อนาคตเราได้มามันๆกันแน่ผมได้สร้างโรงจอดรถไว้ด้วยมันจะดูเป็นระเบียบเลยนะประตูปิด ขอเป็นอันนี้ก่อนแล้วกันผมได้ย้ายที่มาหาพี่สาวอีกครั้งแต่ต้องบอกเลยช่วงเวลาที่เราอยู่ที่นี่มันลำบากสุดๆเลยไม่ว่าจะเป็น Blood Moon แต่ผมต้องบอกเลย Blood Moon ครั้งนี้ทำอะไรผมไม่ได้เลยข้าอยู่สูงกว่าเจ้า <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ถ้าผมเล่นไปเรื่อยๆคงเบื่อ ผมก็มีซีรีส์หนังแนะนำให้ทุกคนไปเปิดใจดู Don't Look Up เป็นหนังที่ผมชอบมากโดยเฉพาะเสียงพากย์ผมแนะนำเลยในหนังมีคำพูดที่พวกเราอยากจะพูด แต่เราพูดไม่ได้ อุ๊ย spoil กลับมากันต่อกับปัจจุบันเพื่อจะต่อสายสัมพันธ์รัก ผมได้ไล่ทำภารกิจเล็กๆน้อยๆ เพราะว่าผมรู้สึกว่าง ใช่ ผมว่างจริงๆ ผมได้เอาของมาเก็บที่บ้าน แต่ไม่รู้ว่าผมได้เริ่มเข้าไปอาศัยตอนไหน ได้กลับมาต่อเติมบ้านเก่า ต้องอยู่กับมันนานๆหน่อย เดี๋ยววันต่อไปก็ไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> เศร้า เมื่อผมมีรถมอไซค์ไปไหนก็ได้ทุกที่ ผมได้เลือกภารกิจไกลๆเลย แต่ไม่รู้ว่ามันจะไกลขนาดนี้ ถือว่ามันเป็นการเปิด map ในตัวละกัน บอกเลย ผมเคยคิดว่าจะสร้างบ้านอยู่ที่นี่ แต่มันอันตรายเกินไปไม่อยากจะเสี่ยง ถ้ามีคนเม้นต์มาว่าอยากให้ไปไหน ผมก็ลองจะเสี่ยงเพื่อมันนะครับ เราจะได้ไปมันๆกัน ภารกิจในครั้งนี้ต้องบอกเลยว่าลำบากที่สุดแล้ว เพราะสถานที่มันโคตรใหญ่เลย และที่สำคัญ เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย โอ้ my god มันอยู่เป็นก๊กเลย พอกำจัดพวกรอกินโต๊ะเสร็จ ผมก็ได้ไปเปิดกล่องในใจอยากจะเก็บแต่กระเป๋าบอกพอแล้ว ผมต้องบอกลาน้องๆสุดน่ารักที่เราเคยมี moment ด้วยกัน หลังจากเราทำลายโลกมานาน ถึงเวลาต้องปลูกต้นไม้กันแล้ว ในระหว่างนั้นผมก็ปรับปรุงบ้านไปด้วยละกัน อยู่ดีๆความคิดอยากดูคนอื่นเล่น 7 Days ทำงาน ผมได้ไปเปิดเจอกับดักสุดเจ๋งที่คนเคยเล่นกันไว้ ผมว่ามันควรมีเลยนะ รูปร่างอาจจะแปลก แต่ต้องบอกเลยแตกแน่ๆ ได้เวลาทดลอง เยี่ยม ผมเห็นว่ากับดักตรงบ้านพังเกือบหมด ก็ได้เวลาออกมาตัดไม้กันเลยครับ ต่อเติมบ้านอีกหน่อยดีกว่า และทุกคนจำได้ไหมว่าต้นไม้จากโครงการที่เราปลูกมันโตขึ้นแล้ว วางกับดักกันหน่อย เดี๋ยวพวกซอมบี้จะมาตีเสาพังง่าย มาลองดูกันเลยดีกว่าว่ากับดักที่เราทำไว้จะรอดไหม ผมรู้สึกบันเทิงมากที่เราได้เห็นกับดักใช้งาน แต่แน่นอนครับ แค่เสายืนต้นแค่อันเดียวจะไปประคองอะไรได้ หลังจากที่กับดักที่เราทำมาพังหมด ก็ถึงคราวที่ต้องใช้ปืนกับใจสู้แล้ว แต่อีกไม่นานเราก็ต้องเสียบุคลากรสำคัญไป ไม่นะนางงามของฉัน ผมก็ได้ยืนยิงตั้งแต่เช้า แต่สุดท้ายก็สิ่งก่อสร้างที่เราสร้างกันมาพังกันหมดเลยครับ หลังจากเหน็ดเหนื่อยกับการต้องเจอกับ Blood Moon ผมก็ได้มานั่งสงบสงบสร้างบ้านต่อ หลังจากสร้างบ้านเสร็จ ผมก็ต้องมาปวดหัวกับการสร้างกับดักอีก วันเวลามันเร็วแปลกๆ Blood Moon อีกแล้วเหรอครับเนี่ย คือก่อนหน้านี้ผมได้ไปทำภารกิจที่ไกลมาก และนึกว่ามันจะกลับทัน แต่จริง ๆ ก็ทันครับ อีกไม่นานเมื่อผมมาถึงที่แป๊บเดียว พวกซอมบี้ที่ไม่รู้ว่ามาจากไหนก็วิ่งมาเต็มเลย แต่อย่างที่เคยบอกว่ายิ่งนานวันซอมบี้ยิ่งฉลาด ผมต้องบอกเลยว่า Blood Moon ครั้งนี้มันหนักมาก รวมทั้งมีซอมบี้ตัวใหม่ จากนั้นผมก็พลาดตก เฮ้ยนักกล้าม กรรมที่เคยทำกับสาวใดไว้ก็ส่งผล ใช่ครับ ผมตาย ผมได้กลับมาจุดเกิดเหตุ แต่ของที่ได้จาก Blood Moon มันก็ไม่สามารถทดแทนอะไรที่เสียไปได้เลย ผมได้เริ่มขายอุปกรณ์ต่างๆ ที่ไม่มีใครใช้ ผมได้จดหมายหนึ่งฉบับ มันบอกตำแหน่งเราอย่างชัดเจนว่ามีสมบัติอยู่ เฮ้ย นี่มันสมบัติโรเจอร์ กว่าผมจะขุดเจอ ก็เอาเป็นเกือบวันเลยครับ ไม่มี pick lock ก็ระบบ handmade ของที่ได้มาก็ไม่มีอะไรสำคัญเลยครับ แต่เท่ ผมได้ไปจุดทำภารกิจของพี่สาว แต่การมาครั้งนี้บอกเลยครับ เราจะมาสร้างเมืองธุรกิจกัน ผมได้สร้างบ้านหลังใหม่ ในการออกแบบบ้านผมก็ขอแบบสร้างเล็กๆพอ หาของนิดหน่อยครับ ผมได้ค้าประตูใหม่ที่จะเอาไว้ใช้กับบ้านใหม่เลยครับ ถึงจะไม่เท่าไหร่แต่มันเท่ เพราะไอ้มันเท่เนี่ยแหละก็รอ 16 นาทีไปเลยสิครับ ผมเลยรีบกลับบ้านมาก่อน เพราะบ้านเรายังเป็นเศษไม้อยู่เลย อีกไม่กี่วันก็ครบ 50 วันแล้ว ถ้าใครดูถึงตอนนี้ คุณเป็นคนที่สุดยอดหน้าตาดีที่สุดเลยครับ ผมรักคุณเฮ้ยเขิน ผมได้กลับไปเอาประตูที่เพิ่งคราฟเสร็จ ว้าว มันเท่ครับ ในระหว่างนั้นก็ไล่ฟาร์มของเลยครับ สิ่งของมันลอยตัวเหนือทุกอย่าง โอม เมื่อนางงามต้องการให้ผมไปช่วย ผมก็รีบเก็บของที่ฟาร์มได้แล้วก็ไปหาทันที น้ำมันจะหมดอะทำไงดี เฮ้ยเฮ้ยขอของเลยนะ เออ เอาเลย เพื่อนเราก็ใจดีเหมือนกันนะเนี่ย ผมไม่ได้ทำอะไรนอกจากยืนกินขนมและให้กำลังใจ ผมกำลังเห่อของใหม่ เลยอยากจะอวดคนไปทั่ว พออวดแบบสุดพอใจแล้ว ผมต้องกลับไปฟาร์มของเพราะเราเพิ่งมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆเอง ผ่านไปแป๊บๆ Blood Moon อีกแล้วครับ แต่บอกเลย Blood Moon ครั้งนี้ใช้ความเก๋าและประสบการณ์อย่างเดียวเลย เพราะกับดักเราพังหมดเลยครับ ไม่ได้เซตอะไรไว้สักอย่าง โชคดีที่ได้ระเบิดจากทำภารกิจของพี่สาว แต่บอกเลยครับ ผมไม่เคยใช้ระเบิดอะไรแรงขนาดนี้มาก่อนเลย แค่ผมปาครั้งเดียวกับดักที่เหลือๆแตกหมดเลยครับ ตกลงมันดีหรือเสียเนี่ย ผมพยายามยืนที่สูงตลอดเวลา และระวังตัวไม่ให้ตก พอถ้าตกอีกคงโดนด่าว่าไอหมาแน่ๆ หลังจากจบศึก Blood Moon ผมอยากรู้ประสิทธิภาพของระเบิด บูมแรงจังอะเสร็จสิ้นภารกิจหมดแล้ว ถึงเวลากลับบ้าน ผมได้ลองเปลี่ยนอาวุธประจำตัวจากค้อนเป็นขวาน ลองใช้ไปนานๆ มันกากจังวะ วันเวลาต่อจากนี้คือฟาร์มอย่างเดียวเลย ถ้าเอามาเล่าต่อคงจะน่าเบื่อและปิดคลิปหนีอะสิ ถ้างั้นผมจะเล่าแบบเร็วๆ ผมได้ไปรับภารกิจและส่งภารกิจได้กลับมาสร้างกับดักต่อ แต่ต้องบอกเลยกับดักครั้งนี้ สุดยอดกว่าที่เคยทำมาแล้วครับ ถึงเวลากับดักทำงาน ผมต้องบอกก่อนเลยว่า Blood Moon ครั้งนี้เป็นการที่สูญเสียของน้อยที่สุดแล้ว ปกติพอเข้าช่วง Blood Moon ของเรามันก็ต้องหายเป็นธรรมดา แต่ต้องยก MVP ให้ต้นไม้เลยครับ เพราะเหมือนต้นไม้ที่เราปลูกไว้มันบังทางเข้าไม่ให้ซอมบี้เข้า มันเลยมีปัญหากับการวิ่งเข้ามาโจมตีผม แต่ผมวางแผนรองไว้แล้ว เมื่อมันผ่านทางมาต้นไม้ได้ ผมก็ได้แอบวางระเบิดใกล้ๆกับทางขึ้น เป็นครั้งแรกเลยที่ผมรู้สึกสบายใจที่สุดแล้ว และนี่คือ 50 วันที่ผมประสบพบเจอมาครับ และใครสำหรับที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเม้นต์มาว่าอยากให้ทำอะไรอีกหรือเปล่าสำหรับวันนี้บ๊ายบาย